สวัสดีครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างร่อง PVC นะครับ โดยเราจะมาสร้างตัวขนาดนี้ละกัน กว้าง 5 เซน ลึก 1.5 เซนตัวนี้นะ มาที่ไฟล์เรานะครับ ผมก็มีผนังอยู่ 1 ผืน และผมจะใส่ร่อง PVC ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะ กลับมาที่โหมดแปลนกด F2 สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทำเลยก็คือสร้างวัสดุร่อง PVC ก่อน มาที่ Option แล้วมาที่ Building Material ตรงนี้นะครับ กดคลิก New เลยนะครับ แบบนี้เราสร้างวัสดุไปตั้งชื่อมันว่าร่อง PVC ก็ได้ตรงตัวเลย กดโอเคนะครับ แล้วให้เลือกตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีให้มันหน่อยเป็นสีดำแล้วกัน ทีนี้สำคัญมากเราต้องตั้งค่าความสำคัญเอาเต็มหลอด 999 เลยนะครับ คือเวลาเจอวัสดุอะไรมันก็จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเลยนะ กดโอเคครับ คราวนี้ถัดมาผมอยากให้สร้างหน้าตัดของร่อง PVC ด้วยคำสั่ง polyline นะ วาดหน้าตัดเลยนะครับก็ลึก 1.5 เซนนะ กว้าง 5 เซนนะครับ แล้วก็งอลงมาอีก 1.5 เซน คลิกย้ำที่จุดเดิม เลือกเส้น polyline เส้นเดิม คลิกที่เส้นขอบแล้วให้มันเป็น offset always แบบนี้นะกำหนดความหนาสมมุติว่า 1 มิล แต่ก่อนจะกำหนดความหนาให้กด Ctrl มีเครื่องหมายบวก คือมันจะเป็นการ offset แบบ copy นะ พิมพ์ไปเลย 1 มิล enter แล้วเรามาสร้างเส้นปิดให้กับมันกันนะ แบบนี้นะครับ แล้วลากครอบแบบนี้ คลิกขวา copy ได้เลย เราจะมาสร้างหน้าตัดตามที่เราวาดไว้แบบนี้นะ มาที่ Option Profile Manager นะ แล้วกด New สร้างหน้าตัดใหม่เลย ตั้งชื่อว่า Group PVC แล้วกัน กดโอเคนะครับ คลิกขวา Paste ได้เลยนะครับ กด Paste ได้เลย ก็จะมาตรงนี้ ทีนี้นิดนึงให้มาจิ้มแถวๆนี้มันจะขึ้นเส้นแนวกึ่งกลาง เราจับเส้นแนวกึ่งกลางมาวางที่จุด00แบบนี้ แล้วจิ้มตรงจุดบริเวณนี้นะครับ move ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ตรงๆเลยให้อยู่แนวเนี้ยเสมอเสมอแนวดิ่งของจุด00อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกออกอย่างนี้ เรามาใส่วัสดุให้กับมันกัน ก็เลือก Fill to นะ เลือกวัสดุตัวที่เราสร้างตะกี้นะครับ มันชื่อว่าร่อง PVC ก็คือตัวนี้นะ กด Space Bar ค้างตรงภายในร่องอย่างนี้นะครับ จะเป็นรูปไม้เท้ากายสิทธิ์ เรากดคลิกซ้ายนี่ ใส่วัสดุเรียบร้อยแล้ว แล้วเรากำหนดว่าให้ใช้กับ beam กับคอลัมน์ผนังเราไม่เอากด save ได้เลย โอเค เราสร้างหน้าตัดของร่อง PVC เสร็จแล้วนะ คราวนี้กลับมาที่แปลนของเราอีกครั้ง เรากำหนดว่า ร่อง PVC ของเรานี้ให้ใช้กับคอลัมน์กับ beam นะครับ ผมเริ่มจากคอลัมน์ก่อน แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นโปรไฟล์ตามที่เราได้สร้างนะ เลือกโปรไฟล์ที่เราสร้างก็ชื่อ Groove PVC ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ทำการวางได้เลยนะ สักจุดหนึ่ง ก็วางแล้วมันอาจจะมีเส้นแนวกึ่งกลางเสา เราสามารถปิดได้มาที่ตรงนี้ครับ แล้วเลือกเป็น plane นะครับ move ไปที่ผนังได้เลยนะ แบบนี้นะครับ จิ้มจุดกึ่งกลางเนี้ย move ไปที่ผนัง มันก็จะวางให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ถัดมาจำได้ไหม เรากำหนดว่าให้ใช้กับ beam เรามาคลิกที่ beam แล้วเลือกว่าให้เป็นรูปแบบโปรไฟล์ เลือกหน้าตัดที่เราสร้างคือ Groove PVC ตัวนี้นะ แล้วทำการวาดได้เลยครับ เริ่มจากจุดที่ 1 มาจุดที่ 2 แบบนี้นะครับ คลิกย้ำที่จุดเดิม โอเค เสร็จแล้วมาดูใน 3D กันผลลัพธ์ไอตัวนี้มันอาจจะอยู่ ข้างล่างเราอาจจะขยับขึ้นมานะ พิมพ์ค่าเอาเลยก็ได้นะ แบบนี้มาเลือกตรงนี้เป็น Home Story แหละ ลองพิมพ์ 0.9 Enter ดูนะ โอเค มันก็ move ขึ้นข้างบนแล้ว คราวนี้เราอยากหมุนหน้าตัดโปรไฟล์นี้ให้มันหันมาถูกด้านหน่อยนะ วิธีการคือมาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะ มันต้องลองทดสอบดูครับ ผมเริ่มจาก 90 Enter ก่อน โอเค ก็ถูกด้านแล้วแหละ ตอนนี้ก็คือถ้าสังเกตดูดีๆ เนื้อวัสดุมันตัดแล้วนะ แต่ว่าไอ้ตรงส่วนที่เป็นเนี้ยมันยัง ไม่ตัดให้เรา ผมจะมีทริคสักเล็กน้อย ซึ่งจะทำให้มันสามารถตัดเนื้อวัสดุได้นะครับ มันเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขามาก รวมทั้งที่ตำแหน่งนี้ด้วยนะ ผมเลือกเสาก่อนละกัน กลับมาที่แปลน ลากครอบแบบนี้ก่อนนะ โอเค ผมกำหนดว่าเสาตรงนี้ 0 Enter กลับมาที่ F3 มาดูที่เสากัน เสาตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน มันตัดเนื้อวัสดุผนังก่ออิฐเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ช่องตรงกลางเนี้ย เราจะมาจัดการตรงนี้กัน ก็วิธีการก็คือ ผมอยากให้มาตรงนี้ Option แล้วมาที่ Building Material เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เลื่อนไปบนสุดนะ เลือกตัว Airspace นะครับ แล้วกด New ไปนะ ให้เลือกสร้างแบบ Duplicate นะ แล้วตั้งชื่อใหม่ Airspace 999 เป็นต้นนะ คือมีค่าความสำคัญ 999 สูงสุดเลย กดโอเค แล้วเราก็ตั้งไป 999 เลยนะครับ แบบนี้ให้มันเต็มหลอดอย่างนี้เลย กดโอเค เอามาที่โปรไฟล์ของเราอีกครั้งหนึ่งเลือกตัวเดิมนี่แหละ Groove PVC Edit เพิ่มนะครับ ใส่วัสดุเพิ่มเติมครับ เป็นตัวที่เราเพิ่งจะสร้างตะกี้นะ Airspace 999 อยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วเลือก Geometry Method เป็นรูปแบบที่ 2 จิ้มจุดที่ 1 มาจุดที่ 2 แบบนี้นะ แล้วกด Save อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูที่ 3D กัน คลิกที่ 3D นี่ครับ ตอนนี้มันก็ เป็นร่อง PVC ตามจริงที่เราสร้างแล้วนะ คือมันก็ตัดเนื้อ วัสดุผนังก่ออิฐให้เราแล้ว เรามาดูตัว beam บ้าง ตัว beam ก็เช่นเดียวกัน มันก็ตัดตัววัสดุสาระสำคัญที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าเราสร้างวัสดุที่ชื่อ Airspace ความสำคัญ 999 เนี่ย คือมันเป็นวัสดุที่มีความโปร่งใสครับ เมื่อมันโดนอะไรก็ตาม มันก็จะตัดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็ยังโปร่งใสอยู่นะครับ ก็หลักการประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยนอกจากลากในแนวตั้งและแนวนอนแบบนี้ มันยังสามารถไปในแนวเอียงได้อีกนะครับ โดยมาที่แปลนนะครับ แล้วเราเลือกการแสดงผลแบบรูปด้านนะครับ เราคลิกขวา Open เลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปด้านที่เราเพิ่งสร้างมาแบบนี้ เราเลือกตัวที่เป็นคานก่อนนะ แล้วจิ้มจุดโหนดตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะสามารถปรับขึ้นลงได้นะ เราก็สามารถสร้างเส้นเซาะร่องแนวเอียงแนวเฉียงแบบนี้ได้อีกนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูผลลัพธ์ใน 3D กัน นี่ มันก็จะสามารถสร้างเส้นเซาะร่องแนวเอียงได้เช่นเดียวกันครับ